มาแล้วครับกองหน้าระดับโลกจังหวะนี้ว่ายังไงมูลาดเก็บ stack 2 stack เข้าไปปาดฟรีหรือเปล่าซุบซับซุบซับแล้วได้เกิดมาทีนึงปล่อยไว้ให้เป็นหน้าที่ของเลียวเนเมสซี่ครับผมมาแล้วมาพร้อม flicker ด้วยจังหวะนี้ยังไงเตรียมสไลด์ skill 2เข้าไปยกสับหลอกไปทีนึงโย ตีติดกระแพงติดผมแทงอยู่ผมแทงอยู่แล้วยังไงสู้ เฮ้ยจังหวะนี้ยังไงผม สู้เลียวเนลลัมเบอร์ครับผมสู้เข้าให้แล้วสวยได้มา kill หนึ่งครับผมจาก ลัมเลียวเนลลัมเบอร์ตัวนี้ กราบเรียนและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านข้าพเจ้ามีนามว่ามงคลรับตำแหน่งเป็นผู้ดูแลระบบแจ้งเตือนในช่องมูเหมียวนี้
ตาหน้าคุณมูอยากเล่นลัมเบอร์ตีเร็วใช่ไหมครับ
จริงเลยครับเมื่อกี้คือแบบเสียงในหัวผมกำลังคิดว่าเอ้ยเกมหน้าผมเล่นลัมเบอร์ตีเร็วดีกว่าใช่คุณรู้ใจผมได้ไงเนี่ยคุณโฟกเกมหน้านะครับผมลัมเบอร์ตีเร็วใครที่พร้อมก็เข้ามา เกมนี้ผมขอเตือนไว้ก่อนผมจะเล่นลัมเบอร์ตีไวใครที่คิดว่าตัวเองยังอาละวาดไม่พอแล้วก็นะ เข้ามาเลยผมได้ลั่นวาจานี้ไว้แล้วถ้าเกิดว่าคุณไม่พร้อมคุณอย่าเข้ามา เอาละผมขอดูผู้ร่วมชะตากรรมของเราก่อนโอ้โห37 ดาว <laughs> คุณพร้อมใช่ไหมคุณพร้อมนะไม่ก้อนมูหลาดไปส้มโอ้โห34 ดาวไหน17 ดาวโอ้โหว้าว แต่ละคน นี่สินะตีโปลีก มาแล้วออกต้องเป็นของลม damage ด้วยนี่อันดับแรกเดี๋ยวผมเอาไปเลยฟูมาเลย Let's go เฮ้ยผมไม่มีเอ้ยมีท่าเต้นนี่ว่ะโย โยทุบ ลัมเบอร์ออกแนวเครียด เครียดจัดคือแบบว่าชีวิตนี้หดหู่ไม่นะไม่นะไม่มีตังค์เอาใหม่ไม่มีตังค์กินข้าวไม่มี
จน เครียด กินเหล้า
มา เลนล่าง ผมจะอยู่กับ carry เองครับผมเกมนี้ <laughs> เฮ้ยมันเอาจังอะ นี่เราโดนเลยเฮ้ยมันฟิก มันเจ็บนะมันเจ็บนะคุณเมธคุณเมธปิดหรือเปล่า คุณเมธอ่ะ ได้อยู่ เอานี่ก่อน เอาสัวเอาสัว <laughs> มันต้องอย่างนี้ ก็เดี๋ยวผมอยากรู้ว่าถ้าสมมุติว่าผมออกแบบว่า ลัมเบอร์ตีไวอย่างเงี้ยมันจะทุบไวขึ้นปะแบบ เฮ้ยมีสิทธิ์มีสิทธิ์กองหน้าตัวตึง เฮ้เฮ้โยเมสซี่เมสซี่เมสซี่ <laughs> สู้เดี๋ยวเมสซี่ทำไมสู้วะโรนัลโดนี่หว่า ผมไม่สี่เกมไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผม ยังไงเกมนี้ก็แพ้ <laughs> ไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้ มาแล้วมาแล้วผมใกล้สี่แล้ว อุ๊ยแย่แล้ว แป๊บนึงนะผมยังไม่มีอติ เอาแล้วไง อ๋อสวยเฮ้ยบ้ามา3-1เข้าให้นี่มันอะไร3-1แต่ ไอ้นั้นอะ7-0มาแล้วว่ะรองเท้าตีไวตริง สวยครับผมบ้านะ 4-1 เข้าให้คุณพระเจ้าจอร์จนี่มันเกิดอะไรขึ้น กับ ROV กันนี่หรือมันต้องเล่นอย่างนี้วิธีการเล่นมันแปลกๆการดับตัวก็แปลกๆการออกของยังแปลกๆผมพร้อมโอเคสั่งถอยมาลุยโซ ตอนนี้โฟกัสที่ซับผมนะครับเอ้ยเอเลดอร์มันโดนเนี่ยยกเข้าไปนะมัดเข้ามาสวยสู้ โกแล้วโกไปเลยโซ ไปกันต่ออุ้ยผมมาผมพาออกให้ชิปมาหาแล้วลาก่อนประชาชี อย่าเลียวเนเมสซี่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  เมสซี่ไม่รอดว่ะโดนสกัดขาแต่คิวได้ตัวหนึ่งเครองเท้าตีไวผมกำลังมาครับได้แต่เพราะผมว่าผมออกรองเท้าตีไวมาผมจะขาด CC อันนี้ซิลิสติง นี่ไงตั้งสถานะ 35% ได้ความเร็วการโจมตีอีก35หน่วยโอเคสวยอยู่มาลุย มาแล้วครับกองหน้าระดับโลกจังหวะนี้ว่ายังไงมูลาดเก็บ stack 2 stack เข้าไปปาดฟรีหรือเปล่าซุบซับซุบซับแล้วได้เกิดมาทีนึงปล่อยไว้ให้เป็นหน้าที่ของเลียวเนเมสซี่ครับผมมาแล้วมาพร้อม flicker ด้วยจังหวะนี้ยังไงเตรียมสไลด์ skill 2เข้าไปยกสับหลอกไปทีนึงโย ตีติดกระแพงติดผมแทงอยู่แล้วยังไงสู้ ชงอย่างดีอะชงอย่างดี ไปกลับ เอาละครับ เดี๋ยวรีบไปเลนกลางกันดีกว่าเหมือนคลิปเลนกลางกำลังจะเข้า เหนื่อยแทนมาแล้วครับต้าโอ้สวัสดีครับผม อุ้ยเกาะมาจากไหนไม่มีต่อไปเป็น ทารอนก่อนโอเค ทารอนมาแล้ว อุ้ยตรงนั้นเหมือนจะมีไฟ ยังไงมูลาดสับไปแล้วตีมี่ไม่รู้กดอันติไปหรือยังแล้วกลับมาผมดักเงาไปทีแล้วยกกับสู้ ติดกำแพงโอ้ยไม่มี flicker นิดเดียวมีคนวะโอเคไม่มี เอาแล้วจังหวะนี้ยังไงชนบุรีชนเอ้าอุ้ยโดนหายแล้วเอาเลยเหรอ ผมแทงให้อยู่โอเคสวยออกมาได้อยู่ครับ โอ้ยอย่ายกโอเค รีดีกว่า เลนล่างเคเลนล่างไหวชิวอุ้ยผม3 <laughs> คิวแล้วเหรอถามจริง มาแล้วตีไวอีกชิ้นหนึ่งมาแล้วครับผมได้ความเร็วการโจมตีอีก 20% แล้วจังหวะนี้จะได้ 1-1 กับชาลอตเต้หรือเปล่า บอกเลยตัวนี้คือเรียวเนลลัมเบอร์นะครับ <laughs> แล้วตรงกลางจังหวะนี้จะมีบวกหรือเปล่าแต่มีตีมี่มามันตดใส่โอ้ยแล้วตดโดนด้วยผมสู้ออกไปก่อน เอ้ยเจ้าหอมมีเอลดอร์อยู่นะ แย่ละ คีป แปะโอเค โหเลนล่างแวนมันซอยฟรี แต่ตอนนี้ทารอนผมกำลังจะได้ผม หายไปแล้ว โอ้โหมาด้านมองตรงนี้แต่ไม่มีใคร วันนี้ไปไวมาก คุณอลิสมายโอเคครับเฮ้ยจังหวะนี้ยังไงผม ซูเลียวเนลลัมเบอร์ครับผมสู้เข้าให้แล้วสวยได้มาคิวหนึ่งครับผมจาก ลัมเลียวเนลลัมเบอร์ตัวนี้เฮ้ยแข็งผมลด damage ให้ทีหนึ่งตี ผมผลักแปะไปไอ้เหี้ยไม่โดนเลยไม่โอ้ไม่เลยไม่โดนได้ไง เมื่อกี้ก็ผมโบดดูภาพช้า ก็แบบว่ามาอย่างดี slope เข้ามาแล้วต่อยชาลอตเข้าแต่ไม่ตรงกรอบถ้าตรงกรอบเมื่อกี้คือมีตุยอ่ะมันตุยแน่ๆไอ้เจ้าเอเลนดอร์เมื่อกี้ วิทารอนใกล้ได้แล้วเดี๋ยวรอขึ้นทารอนเสร็จปุ๊บไปออกซิลิสติงเลย ได้ความเร็วการโจมตีมาอยู่ นะทุกชิ้นที่เราออกนะครับจะต้องมีความเร็วการโจมตียกเว้นของโลมนะเพราะว่า <laughs> challenge จากคุณโฟลกนะครับผม เฮ้ยชาลอตจะเอาสู้เขาให้แล้วยกโดนแต่มันปะเข้ายังไงสิเรา2-1 2-1ไม่ถือว่าลุมก็เดี๋ยวเอ้ยมันอย่างน้อยมันก็แข็งไปแล้วเอาแล้วเพื่อนโค้งมาจังหวะนี้เข้าโค้งแล้วผมเข้าไปดักทางมับเข้าให้แล้วลาดไม่ชันแต่ไม่เป็นไรครับผมอย่างน้อยเพื่อนเราก็ได้อยู่ แย่สวยผมว่าผมต้องรีแล้วอะ ทารอนยังไม่ได้เลยเนี่ยเอ้ยมาแล้วพูดถึงก็ได้เลยได้ทารอนมาแล้วต่อไปออกเป็นกรงเล็บก่อนโอเคกรงเล็บจากนั้นก็ซิลิสติง อุ๊ยแวน อีก7วิระวังนะครับผมลูกเตะนี้มีความหมายลูกเตะนี้มีความหมายจังหวะนี้จะโยกแล้วฟิกสับเข้าไปสวยครับผมสู้เข้าให้โดยโดนไปนะโดนสวยได้แวนมาได้แวนมา เอาแล้วไงเอาแล้วไงจะชนหรือเปล่าเอาแล้วชนแล้วสวยครับผม ชงอย่างดี อะไรนะ เตลิสโค้งนิดหน่อย โอเค Dark Slayer เดี๋ยว15-11อุ้ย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 รอดปะ โอ้โหมันฟิก มันจะเอาต่อหรือเปล่าจังหวะนี้เข้าไปยกหลุดเดี่ยวโรนัลโดแต่มัน ชิบหายแล้วชิบหายแล้วอย่าเดินมาตรงนี้ให้มันเอาผมให้มันเอาโอเคสวย เพื่อนรอด เมื่อกี้แบบผมไม่รอดอยู่แล้วอะ เตลิส เตลิสคืออะไรอะ อะไรนะ เตลิสโค้งนิดหน่อย ตะเลิดเหรอ อ๋อมันตะเลิดเหรอเมื่อกี้อ๋ออ่านว่าตะเลิดเหรอขออภัยครับ ไม่ไงพลาดเมื่อกี้คือคอมเมนต์มันรันเนี่ยโหแล้วแบบมันอ่านมันกวาดสายตาไม่เต็มที่มาแล้วครับผมเข้าโค้งมาแบบนี้เพื่อนเราซุกออกก่อนอะซุกไม่โดนจังหวะนี้ยังไงมันจะกลับมาล่างเงาแล้วผมงับเข้าไปเพื่อนเรานี่หว่ากลับมาล่างเงาแต่มันกดล้างไปแล้วผมลด damage มันให้ก่อนจังหวะนี้ผมจะสู้ไหมจะสู้ไหมโอ้โหมันเกิดกดเกิดชิบหายแล้วถอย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 มันกดเกิดผมรับให้มันซอยผมโอ้โหเดี๋ยวกูไม่ใช่แทงนี่หว่าเยอะ ไม่เป็นไรเพื่อนรอดผมก็อุ่นใจเพื่อนรอดผมก็อุ่นใจ เฮ้ยเราเหลือเลนอยู่2เดี๋ยวนะเหลือป้อมอยู่2ป้อมเองเหรอ แย่แล้ว มาแล้วอีก5วิเปิดตัวนักเตะคนนี้ครับผม2 1มาแล้วนักเตะระดับโลกเลียวเนลลัมเบอร์ครับผมสไลด์เข้ามาฟิกยกกลับมับก็ให้สู้ เอาแย่มันไม่ตายมันต้องตายแล้วมันต้องตายแล้วว้าว help me help help เลียวเนลนัมเบอร์เจอเนมาเข้าให้มันสับขาหลอกไม่พักเลยเมื่อกี้ปั่นโค้ง
ปั่นโค้ง
ใครลองปั่นโค้ง แย่แล้วเอ้ยผมว่าเราพลิกได้ เดี๋ยวผมได้ของตีไว้อีกชิ้นก่อนได้กรงเล็บมาบอกเลยผมจะเปลี่ยนจากกองหน้าเป็นผู้รักษาประตูนะครับเพราะว่าเราสวมถุงมือแล้วนี่ไง ได้ถุงมือมาเดี๋ยวนี้ชาลอตยังไงหลุดเดี่ยวโรนโดมาระวังเลียวเนลลัมเบอร์นะครับ เดินหาแล้ววันนี้สไลด์เข้าไปแล้วไม่เจอใคร ผมว่ามันเอามังกรแน่เลยวะ เอาแล้วสวมถุงมือจังหวะนี้เปลี่ยนผันเป็นผู้รักษาประตูครับผมบอกเลยกวินบินได้ก็เอาไม่อยู่จังหวะนี้ยกมันสู้ มาแล้วไงตำแหน่งที่จริงใจบอกเลยหัดเทพหัดเทพเคยดูเปล่านักเตะแข้งสายฟ้าใช่ป่าวะคนละเรื่องปะเนี่ยจำไม่ได้เหมือนกัน ต่อไปเป็นโอนิอาร์แล้วโอเค มาแล้วครับผมจังหวะนี้ยก2สยอง3หรือเปล่าแล้วยกได้1จังหวะนี้หลุดเดี่ยวโรนัลโดแล้วมับเข้าให้ ผมกำลังเผชิญหน้าอยู่ โอเค เฮ้ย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 อย่าบอกนะอย่าบอกนะว่าเรากำลังจะสวนน่ะ แบ่งหน้าที่กันไหมเฮ้ยเฮ้ยจังหวะนี้เอเดนดอร์มา สู้ยก2ครับผมสวยไม่กอดปั่นโค้งเข้าให้
ปั่นโค้ง
ไม่กอดสลัดก็เอาไม่อยู่แล้วเมื่อกี้อะ
ไอ้สลัน มึงเล่นอะไร
สลันไปเล่นทำไมตรงนั้นนะเพื่อนเอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วชาลอตมาชาลอตอ้าวช่วยด้วยเอาสวย มาดิโคตรเท่โคตรอันตราย โอ้นี่อาร์มาเข้าให้ skill ใส่ทีต่อยมีแล้วโอ้ยเดี๋ยวอันนี้ ได้วะ โอ้โหมันโอเคมันล้าง ไม่นะ อุ้ยโหมันกดทันนี่ก่อนนะ เอาสวยครับผมจังหวะนี้คุณวันเดอร์ว่ายังไงครับมับเขาให้สวยจ้าตันสองสยองขวัญ เอาแล้วจังหวะนี้เปิดตัวนักเตะระดับโลกเข้ามาจะสู้หรือเปล่ายกมับเขาให้เราได้แวนแต่ชิปมาแล้วเพื่อนเราโดนก่อนเฮ้ยยังมีเกิดอยู่แล้วโอ้โหมันกดเกิดว่ะเฮ้ยเฮ้ยไฟนี้มีทรงไฟนี้มีทรงสู้หรือเปล่าจังหวะนี้สู้ไอ้เหี้ยมันไม่ทันมัน ถึงไม่ถึงถึงไม่ถึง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  ตี เฮ้ยตามไม่ทันเนี่ย เอานี้ก่อน เอ้ยเดี๋ยวนะเราจบได้เลยวะหรือว่าเอา dark ก่อนเอ้ยผมว่าตีป้อมนี้เรา dark ก่อน หรือว่าได้อีกป้อมอ่ะเอาไงทุกคนเอาไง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 โอเค dark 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 เรโซเรโซ โอ้โห ระเบิดที่ผมออกตีเร็วแล้วทำไมมันไม่ตีเร็วให้วะ แย่แล้ววะแย่แล้ว แย่แล้วจริง มักก็ไง ได้ปะ ได้ปะ ผมพร้อมพีชีพกับ dark ตัวนี้เอาสวยได้มาอยู่ เดี๋ยวนะ เฮ้ยใครออกเกาะไม่มีเมื่อกี้ถือว่าลืมไปครับผมนี่มาแล้วซิลิสติง เปิดตัวนักเตะระดับโลกเลียวเนลลัมเบอร์ เดินกับ carry เกมนี้วันเดอร์เราเป็น carry ครับ มาผมจะปกป้อง carry อย่างเต็มที่ มีแววมีแววเกมนี้มีแวว <coughs> ปั๊บ ปั๊บ แต่ผมสวมถุงมือแล้วผมจะแปลงร่างเป็นโกแล้วครับผมเอ้ยเข้าไปปาด สวยอยู่สวยอยู่ผมจะเปิด จังหวะนี้เข้าไปเอ้ยไม่สไลด์อุ้ยมันฟิกมาแล้วผมสไลด์ออกจังหวะนี้กด stun กวินบินได้เจ้ามันล้างว่าหมายก้อนมัน counter attack เดี๋ยวผมขอสไลด์ออกก่อนแล้วสวยครับผมมันยังมีเกิดอีกทีผมเตะเข้าให้หลุดเดียวลโดมาตัวนี้ยังไงคลิปเข้าบ้านคลิปเข้าบ้านแต่เพื่อนเราจะตายชิบหายแล้วชาลอตมันข้างชาลอตมันข้าง แปะออกโอเคสไลด์ตายไหมสวยเฮ้ยมาอยู่นี้ลด damage ให้ทีนึง โอ้โหมันถึงอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวมาแล้วครับผมมาแล้วเปิดตัวเร็วเนลเมสซี่ครับผมมับก็ไงไอ้เหี้ยสตอมไม่โดนนะสวยเฮ้ยอย่าบอกนะอย่าบอกนะไม่กอดไอ้ ชนะเฉย บ้า บ้ามาก ชนะได้ยังไงมันเกินไปอันนี้มันเกินไป สุดยอดครับผมบอกเลยคลิปนี้ต้องได้ลงอ่ะจริงๆโอ้แล้วเนี่ยเหรียญทองซับ